สวัสดีครับ วันนี้ Autofreestyle ก็มีความยินดีจะพาทุกท่านมาพบกับ Mazda CX-5 นะครับ Mazda CX-5 ที่เรานำมาวันนี้เป็น CX-5 เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ครั้งที่แล้วเราไปคุยกันเรื่องของ CX-5 ดีเซล วันนี้เรามาคุยเรื่องของเครื่องยนต์เบนซินบ้าง เครื่องยนต์เบนซินของ Mazda ใน CX-5 คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เมื่อเราจะมาคุยเรื่องสมรรถนะของเขากัน เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เบนซิน ก็ทำงานร่วมกับเกียร์ออโตเมติก หก สปีด อัตราการสิ้นเปลืองที่เขาเคลมมาให้จากโรงงานก็คือ สิบสามจุดเก้า นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้งานจริงเปิดแอร์จริงอะไรต่ออะไร มันก็จะอยู่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณซึ่งถามว่า โอเคไหม ผมว่าโอเคนะ กับสมรรถนะแล้วก็ตัวถังที่ที่ให้มา CX-5 Skyactiv เบนซินคันนี้ ถ้าคุยกันถึงเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ใกล้เคียงกับตัวดีเซลที่เราเคยลองขับมาแล้วพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ สามก้าน มีปุ่มต่างๆ มี Paddle Shift มาให้ใช้ หน้าจอ หน้าจอหน้าปัดก็จะเป็นแบบอนาล็อก ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นวัดรอบ ตรงกลางก็จะเป็นความเร็ว ด้านขวาก็จะเป็นมิเตอร์วัดต่างๆ เป็นความร้อน มีปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอระยะทางที่ยังวิ่งได้ของปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ คุยกันเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิง ผมขับรถ Mazda CX-5 คันนี้วิ่งไปวิ่งมา จะอยู่นอกเมืองหรือในเมืองผมก็อยู่ที่ตัวเลข สิบสอง บวกบวก คำว่า สิบสอง บวกบวกก็คือ อาจจะลงมา สิบสองจุดสองจุดสาม หรือขึ้นไป สิบสองจุดห้าจุดหก อ่าก็จะอยู่แค่นี้ สำหรับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับ จะนั่ง คนเดียวของผม หรือจะมีผู้โดยสาร ก็เท่านี้ สิบสอง กว่าๆถึงได้บอกว่า Mazda ไม่ได้คุยเรื่องประหยัดนะครับ Mazda คุยเรื่องสมรรถนะ ภายในห้องโดยสารของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ก็จะเห็นความโล่ง เพดานสูง อ่า คันนี้ มี สลูปมาให้ด้วยนะครับ เพดานสูงก็ทำให้โปร่ง เวลาขับเราก็สามารถมองเห็นรอบข้างได้นะครับ เบาะนั่งข้างหลังก็สามารถนั่งได้สามท่าน เบาะนั่งหลังนี่ก็ พับแยกได้นะครับ ด้านขวาตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายไม่ใช่หกสิบสี่สิบ ด้านขวาก็พับลงมาเบาะหนึ่ง เฉพาะตรงกลางนะครับ ที่เป็นที่เท้าแขนก็พับลงมาได้อีกเบาะหนึ่ง หรือซ้ายสุดก็พับลงมาได้อีกเบาะหนึ่ง แยกกันได้หมดเลย ไม่ไม่จำเป็นจะต้องพับลงมาครึ่งหนึ่งหรืออะไรอันนี้ก็คือความสะดวกสบายในการใช้งาน เบาะหนังเราจะเห็นว่าเป็นเป็นเบาะหนังที่ นั่ง มันน่าเป็นรถ หนึ่งในไม่กี่รุ่นที่นั่งสบายนะครับ ตัวเบาะไม่ใช่ลื่น ถึงจะเป็นหนังแต่ก็ไม่ได้ลื่นแบบ พอนั่งแล้วหลังจะถลายซิกแซก ตามแรงเหวี่ยงของรถไม่มีฮะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ก็จะได้เบาะไฟฟ้า นะครับ ของคนขับก็ปรับสูงปรับเดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงและ memory นะครับของ ตำแหน่งที่เราปรับเอาไว้นะครับ อีกสองตำแหน่งสามารถที่จะ memory ไว้ได้มาเรามาคุยเรื่องของช่วงล่างกัน ระบบช่วงล่างหรือระบบการสะเทือน Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ก็ ติดตั้ง ระบบการสะเทือนที่ เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น MacPherson Strut ข้างหลังก็จะเป็น Multi-Link Beam ครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ท่านที่สนใจก็ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มมีโปรโมชั่นเด็ดๆออกมาแล้ว สำหรับใครที่สนใจ ก็จะมีรุ่น สองจุดศูนย์ S นะครับ แล้วก็ สองจุดศูนย์ SP และ สองจุดสอง ดีเซล Skyactiv นะครับ สองจุดสอง ดีเซลเนี่ยเราเคยแนะนำไปแล้ว ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติสำหรับเครื่องยนต์เบนซินก็จะเป็นแค่ขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับ ความจุถังน้ำมันก็ ห้าสิบหก ลิตร ขับสบายๆ ท่านที่สนใจสามารถ ติดต่อสอบถามที่โชว์รูม Mazda ได้ทั่วประเทศ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ แฟนๆทุกท่านครับขอบคุณ Mazda ประเทศไทยจำกัด ขอบคุณทีม พี อาร์ ทุกท่านนะครับ ที่กรุณาให้ รถเรามา รีวิว แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Autofreestyle วันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาแต่เพียงเท่านี้ ท่ามกลางฝน สายฝนจากพายุวิภา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ